แชร์สูตรการเทรดทองครั้งเดียวกำไร สิบหก ล้าน ชุดนี้ก็จะเป็นออเดอร์ฝั่ง buy นะครับที่ผมถือมาประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดนะครับ จากการที่ buy ขึ้นมาในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังถือ position ชุดนี้อยู่นะฮะ ซึ่งเทคนิคแรกที่ผมใช้เทรดเนี่ยคือ market structure ในระดับ time frame เอช โฟร์ นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยราคานะมีการ break high ขึ้นมาเป็นการ BOS หรือว่า break of structure นะครับ low ที่สามารถส่งราคาขึ้นมาให้ break high ได้นะครับ ที่มีการ confirm ด้วย MACD ก็คือ low นี้นั่นเองนะครับดังนั้น Market Structure เนี่ยในระดับ Time Frame เอช โฟร์ ก็คือยังเป็นฝั่ง buy นะครับ ให้เราโฟกัสหาจุดเทรดที่เป็นฝั่ง buy นะฮะหลังจากนั้นเมื่อเราเห็น Market Structure ฝั่ง buy ในระดับ Time Frame เอช โฟร์ แล้วนะครับ ผมก็จะรอ MACD ตัดสวิงนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะถ้า MACD ยังไม่ตัดสวิงเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะ buy บนดอยได้ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยราคาจะขึ้นก็จริงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราไป buy บนดอยนี้นะครับ ให้เรารอ MACD confirm ก่อนนะครับ พอ MACD confirm นะครับ เราก็ทำการตี Fibo time zone ขึ้นมานะครับ ในสวิงแรกของการพักตัวนะครับ ตีจาก swing high ถึง swing low นะครับ ตีจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ ใน MACD ลูกแรกนะครับ เมื่อเราเห็น Fibonacci time zone นะครับ เราจะเห็นเลยว่าราคาวิ่งขึ้นไปครั้งแรกเนี่ยเราไม่ควรที่จะ buy ตามนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะราคาเนี่ยยังอยู่ในเลเวลสอง อยู่นะครับ มีโอกาสที่จะเบรกหลอกได้นะฮะ ให้เรามารอเลย สอง ขึ้นไปถึง สาม นะครับ เมื่อถึง สาม เมื่อไหร่นะครับ จะเป็นการเบรกจริงนะครับ แต่การที่เรา buy ตรงนี้ก่อนนะ เป็นการ buy ที่ราคาดี เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะ buy ขึ้นไปตอนราคาเบรกสองนะครับ แล้ววิ่งขึ้นไปเบรกจริงตอนผ่านทะลุเลเวลสาม นะครับ เทคนิคที่ สาม ผมใช้ volume profile นะครับในการ confirm จุดเข้าเทรดนะ วิธีการตีนะก็ตีตามสวิงเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสวิงของ time frame เอช วัน นะครับ ตีจาก low สุดไป high สุดนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เราอยากรู้ว่าเราจะเข้าเทรดที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ volume profile เนี่ยในการ confirm ได้เลยนะครับ ถ้า volume profile นะมีการ peak ที่บริเวณ high แสดงว่าเจ้าตลาดเนี่ยทำการขายให้รายย่อยที่บริเวณนี้นะครับ เราไม่ควรเข้าไปยุ่งนะ ให้เรามารอเทรดที่ volume profile ที่จุด POC หรือว่าจุดที่ peak สุดของราคานะครับแบบนี้นะ หมายความว่าเจ้าตลาดทำการซื้อเยอะที่บริเวณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยพอราคาลงมาเห็นไหมฮะมีการลงมารอบแรกนะครับ แล้วก็ลงมากวาดทีนึงก่อนนะครับ ลงมาสู่จุดที่ peak สุด แล้วก็ถัดมาก็คือจุดที่ peak น้อยกว่าเห็นไหมฮะจากนั้นมีการ reject กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการ sideway นะครับ พอ sideway ไม่ทำ low แล้วนะครับ แสดงว่าจุด POC นี้ยังทำงานได้นะครับ เมื่อจุด POC นี้ยังทำงานได้ หรือว่าจุด point of control หรือว่าจุดที่มี volume peak สุดตรงนี้สามารถที่จะรับราคาไว้อยู่ได้นะครับ ราคาก็จะสามารถที่จะเบรกกรอบแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ผมก็เลยรอ buy ที่บริเวณนี้เพื่อเป็นการ confirm ราคานะครับ และเทคนิคที่ สี่ คือเทคนิคสุดท้ายนะครับที่ผมใช้เทรดในออเดอร์นี้นะครับก็คือเรื่องของ Fibo Fan นะครับ Fibo Fan เนี่ยจะบอกกรอบในการเทรดของเรานะครับ โดยการตีจากสวิงซ้ายไปขวานะครับ ตีที่จุดที่มีการ change of character นะครับอันนี้จะเป็น change ย่อยในระดับ time frame เอช วัน นะครับ ซึ่ง จุดที่เราเทรดนะครับคือจุดที่ราคาเนี่ยมีการลงมา test แปดสิบแปดจุดเจ็ด และมีการเด้งขึ้นไปเคลียร์แนวต้านที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แบบนี้นะครับและหลังจากนั้นราคาก็มีการลงมาแต่ไม่ทำ low ใหม่นะครับแสดงว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปยืน เจ็ดสิบแปดจุดหก และกลับไป test ที่แนวต้าน หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่บริเวณแนวต้านที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo Fan เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งจุดนี้นะผมก็จะทำการเคลียร์ออเดอร์นะประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปิดกำไรเข้าพอร์ตไปเรียบร้อยนะครับตามเทคนิคการเทรด เอ็ม เอ็ม ที ที ที่ผมสอนไปนะใครดูคลิปนี้จบแล้วได้ความรู้นะพิมพ์คำว่าได้ความรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อยฮะ
ใครเคยเจอปัญหากราฟค้างตอนเทรดชนข่าวจนทำให้ทุนหายกำไรหดบ้างครับ เรื่องนี้คุณจะไม่เจอเด็ดขาดเพราะที่ EtherWell กราฟลื่นไหลมั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ถ้าใครอยากเทรดแบบสบายใจกราฟไม่ค้างคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ